รถ ขี่รถพี่น้อง มีใครสนใจอยากไปนำบ่คะ ไปได้นะคะ ใครสนใจไปด้วยไหมคะ 2 ทุ่มครึ่งเบาๆ นะคะ จะออกเดินทางแล้วนะคะ คลิปสั้นๆ กับวันว่างๆ เพิ่งเลิกงาน ใหญ่ อันนี้คือรถการเกษตรเลยค่ะ รถอันนี้รถการเกษตร ใช้สำหรับการเกษตรโดยเฉพาะนะคะ น้องอยากได้สักคันไหมคะ เห็นเครื่องจักรอยู่ข้างใต้ไหมคะ โอเคค่ะ คลิปสั้นๆ หนาว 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 หนาวแล้ว ไปกันเด้อ ลงสั้นๆ ซื่อๆ นี่ล่ะ พอได้มีแนวคุย แนวเว้านำหมู่นำพวก จั่งบ่ จิตจะได้ไม่ตกนะคะ